สวัสดีค่ะ วันนี้มาฝึกทัศนคติบวกกันนะคะ ทัศนคติบวกเนี่ยมีความสำคัญในด้านของความสัมพันธ์ ความสำเร็จทั้งในอาชีพการงาน การร่วมงานกับผู้อื่น การจัดการสิ่งที่ท้าทายได้ง่ายขึ้น วันนี้จะมีอยู่ 9 วิธีค่ะ 1 คือฝึกยินดีค่ะ โดยการเขียนขอบคุณถึงสิ่งดีๆนะคะ ที่คุณพบในทุกวันตอนเย็น ก็ทำว่าให้คุณเนี่ยสนใจกับสิ่งรอบตัวมากขึ้น เช่น คุณได้กลับบ้าน คุณมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น 2 คือพยายามทำมากขึ้นในแต่ละวัน หมายถึงคุณมีความเชื่อในตัวเองมากขึ้น แล้วก็พยายามทดสอบข้อจำกัดของตัวคุณเองค่ะ เช่น คุณทำงานได้ปริมาณมากกว่าเมื่อวาน ถ้าคุณผลักดันข้อจำกัดของตัวเองในแต่ละวันนะคะ ก็จะพัฒนาความสามารถและทักษะของตัวคุณเองได้ดีขึ้น เมื่อเจองานใหญ่นะคะ ประสบการณ์ต่างๆที่คุณฝึกฝนมา ก็จะทำให้คุณมีความมั่นใจและพร้อมจัดการปัญหามากขึ้นค่ะ 3 คืออธิบายกับตัวคุณเองด้วยคำแง่บวก โดยการเปลี่ยนภาษาเมื่อคุณคุยกับตัวเองเป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่จะคงทัศนคติบวก ตัวอย่างก็คือ คุณบอกว่างานของคุณสนุก จะทำให้คุณอยากเริ่มทำงานในแต่ละวัน 4 คือการอยู่กับคนที่ทัศนคติบวก เพราะคุณอาจลอกเลียนแบบคนที่อยู่กับคุณหรือคนที่คุณใช้เวลาด้วยกันมากนะคะ เช่น คุณทำงานกับคนที่สนุกกับงานหรือชอบความท้าทาย และเป็นมิตรกับผู้อื่น เมื่อคุณอยู่ใกล้กับคนนั้นหรือสังคมที่เป็นมุมมองบวกนะคะ ทัศนคติและตัวพฤติกรรมคุณก็จะเป็นมุมมองบวกมากขึ้นค่ะ 5 คือเริ่มฝึกทำสมาธิทุกวันนะคะ เพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้อยู่กับแง่บวกและสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะการทำสมาธิของคุณเนี่ยจะส่งผลต่ออารมณ์ เมื่อคุณหายใจเข้าช้า แล้วก็ลึกๆ จะทำให้คงความสงบและจดจ่อกับทัศนคติบวก และลดสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้ดี 6 คืออย่าคาดหวังผลค่ะ เมื่อคุณลงมือทำ คือคุณวางแผนและลงมือทำต่อไปนะคะ แม้ว่ามันจะยังไม่ถึงเป้าหมาย เมื่อคุณถึงเป้าหมาย บางครั้งเนี่ยผลที่คาดหวังอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เช่น คุณมีเป้าหมายที่จะเก็บเงิน100 ล้านในบัญชี เพื่อจะก่อตั้งบริษัทใหม่ แต่คุณอาจจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่เข้าแทรกแซงทำให้ไม่สามารถเปิดบริษัทได้ เพียงแต่ให้คุณรู้สึกยินดีนะคะ ที่คุณสามารถทำให้บรรลุถึงเป้าหมายได้ 7 คือพยายามทำให้คนอื่นมีความสุข เช่น ความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ ในยามวิกฤต การโทรหาคนในครอบครัว การช่วยเหลือโปรเจกต์ การซื้ออาหารให้เพื่อนร่วมงานในบางครั้งนะคะ เป็นการแบบเซอร์ไพรส์ การให้ใครบางคนยิ้มทุกวันจะแสดงถึงความสำคัญต่อทัศนคติ และการกระทำที่ส่งผลต่อคนอื่น 8 คือใส่ใจในสิ่งที่คุณกำลังทำ ให้เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับภาระหน้าที่ของคุณนะคะ ให้เป็นหนึ่งอย่างที่อยู่ในมุมมองบวก โดยการบอกว่าภาระนั้นนะคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณได้มีโอกาสในการทำ ตัวอย่าง ฉันได้มีโอกาสในการทำงาน ฉันมีโอกาสตื่นเช้าและได้ออกกำลังกาย ฉันมีโอกาสได้ทำธุระต่างๆ เพราะบางคนก็ไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งนั้นค่ะ 9. ฝึกจัดการกับการปฏิเสธนะคะ หมายถึงการจัดการที่เหมาะสมจะเป็นการพัฒนาทักษะ ตัวอย่างเช่น คุณพยายามค้นหาตำแหน่งงานนะคะ ที่คุณรอคอย แม้ว่าคุณยังไม่มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนนะคะ คุณก็ลองจัดการข้อจำกัดนั้นนะคะ โดยการปรับและพัฒนาตนเองเพื่อที่จะสามารถเข้าไปในตำแหน่งนั้นได้ค่ะ ข้อดีของการปรับทัศนคติบวกนะคะ หรือการคงไว้เนี่ยก็คือคุณจะเห็นโอกาสต่างๆ และเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ คุณจะเห็นความล้มเหลว และเป็นแรงกระตุ้นให้ถึงเป้าหมาย หรือสอนให้คุณเรียนรู้สิ่งใหม่ค่ะ สุดท้ายก็คือคุณสามารถที่จะชนะความท้าทาย ด้วยมุมมองของการแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ให้กันด้วยนะ